พี่เป็นหุ่นคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง จักอาทิตย์จั่งค่อยเจอกันนี่
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
จ้ะ
สองอาทิตย์จั่งค่อยเจอช่างตัดผมจ้ะพี่น้อง หญิงหญิงมาตัดให้คือเก่า หน้าผากคือยุ่มม้าวต้าวแต่เฒ่า รอให้อั่น รอให้หัวหุ่นยิ้มซื่อๆดอกพี่น้อง <laughs> หัว หัวหุ่นแต่ว่าหน้ายากหน้ายุ่งอยู่ ตัดจั่งซี้เย็นหัวติพ่อใหญ่
บ่หงุดหงิด
ฮะ คือบ่จ่งผมยาวยาวไว้แบบทรงที่มีผมแหน่
ตาย
อ้าว ตายก็เอาไปเผาแล้วพ่อใหญ่เอ้ย หญิงหญิงกำลังสิเก่งพี่น้อง ตัดดูต่อดูค่ะเก่ง
บ่คือใหม่ใหม่
ใหม่ใหม่สั่นแหน่จักหน่อยแม่นบ่
อือกลางๆเก่งๆอยู่ รอดบ่น้อหัวคูเฮา
ตัดหูลูกค้า
ใหม่ใหม่จักสิเป็นจั่งใด โอ้ย รอดบ่น้อหัวข้อยน้อ ตัดบ่อยบ่อยมันก็คล่องแคล่วเนาะ
ผู้ใดอยากตัดบ่เรียนก็ จับอันนี้ไถโลดเด้อพี่น้อง ไถแบบนี้ล่ะ ว่าที่มีไอ้แบตเตอเลี่ยน ไถเลยพี่น้อง เป็นบ่เป็นก็ไถไว้ก่อน
อ้าวลูกชายบ่ทันมาบ่คุณส้ม
ลูกบ่ไปแล่นเดะมื้อนี้
หือ
ลูกบ่ไป ไปจั่งใดมื้ออื่นก็วันอาทิตย์
หือ
ลูกทันได้เลิกงานอยู่
มันไปวันเสาร์ มันหยุดก็หยุดวันศุกร์ มันไปแล้ววันเสาร์อะ ว่ามื้ออื่นมันหยุดงาน
อืม พอ เบิ่งอั่นหญิงหญิงบ่อยากเห็นหน้าหญิงหญิงบ่พี่น้อง
แต่งตัวไม่เรียบร้อย
<laughs>
แต่งตัวบ่สวยมาแต่งตัว
พู้นแต่งตัวบ่สวยพะนะ คนไอ้
แต่งตัวบ่สวยออกกล้องบ่ได้
ช่างก็อยากให้แต่งตัวสวยสวย
ออกกล้องบ่ได้
<laughs>
สร้างบ่งามตัวจริง สร้างตัวจริงเกิน
<laughs> สร้างบ่ให้เห็นตัวจริงแม่นบ่
สร้างบ่สร้างบ่ทันได้ลองค่ะ
บ่ทันได้ลอกคราบไอ้คือเงาะป่าบ่ เงาะป่าถอดถอดรูปก็หล่อเด้ แก้วหน้าม้าถอดรูปก็งามเด้
สดสดสดเกินไปเลย เป็นไงสดสดเกินไปวะนะสดเกินไปวะ จะสดเกินไปนะคะ ฝากติชมด้วยนะจ้า
นั่นยิงยิงบอกพี่น้อง คอมเมนต์มาติชมน้องหญิงหญิงได้เด้อจ้า พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า
หลับแล้วจ้ะ
เงยขึ้นพ่อใหญ่
ลูกหัวหุ่นก็จะรับแล้วจ้ะ
ไหน
ตัดผมแล้วก็จั่งไปนอน
มันคือไหนรับตีสี่วะเอง
อืม
อ่านอนเสด็จเสด็จเสด็จสู่อ๋อตุก เครื่องชั่วโมงเสด็จขึ้นเครื่องชั่วโมงเสด็จขึ้น
ฝันร้ายบ่พ่อใหญ่
ไปรุ่น ไปรุ่นนะ
<laughs> นึกว่ามันฝันร้าย
รุ่นว่าสันโอ้ยสาธุไฟว่ะ
เข้าเด้อว่าติ
เก็บกันแล้วแล้วจ้ะนี่ขั้นตอนสุดท้ายเก็บกันแล้ว
เก็บสวยๆได้ล่ะเก็บสวยๆ
เก็บงาน
จ้าจ้าจ้า
กำลังสิเก็บงานเนาะพี่น้อง
อืม เก็บงานได้จะเก็บหัวได้
เก็บหัว
อยู่หน้าห้องบ้านเช่าก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องก็สิ มันก็บ่คืออยู่บ้านเราเนาะ ที่ก็แคบแคบแหน่จักหน่อยดอกจ้าพี่น้อง
บ่มีใบมีดโกนเนาะหนูเนาะ
โกนหนวดบ่
บ่มีใบมีดโกนกันขนเนาะ
นี่ไปซื้อมาใหม่อยู่อันนั้นมันมันบ่ดีลูกก็เลยให้ไปไทยเลย
เอาใบมีดโกนมากันนำแหน่กันขน
แม่น
อืมมันจั่ง
เดี๋ยวซื้ออันใหม่ก็ ซื้ออันใหม่กันแล้วสิมา ซื้อใบมีดใหม่กันไหมเพราะนี่ซื้อใบมีดใหม่
เราซื้อมามันก็บ่เสียหายดอกซื้อมาเดี๋ยวได้ไปใช้อยู่บ้านมันใช้ได้หลายปีเนาะ
ซื้ออย่างดีเลยนะแบบสิซื้อแบบอย่างดีเลย
เออบ่แม่น บ่แม่นว่าเราใช้ทีเดียว
โอ้ โหเปโอเปโอ้โห
บ่แม่นว่าเราใช้ทีเดียว
ซื้ออย่างดีอันนั้นอันนั้นซื้อมามันบ่ค่อยดี
คันเราใช้ทีเดียว มัน ใช้ได้ว่าจักว่าจักปีเนาะ
นี่เดมาแล้ว ซ้ายมัน
เอา
นั่นว่า เอากุญแจไปเรียนรถให้มันรถวันจอดอยู่นี่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว รถไผก่อน
วัน มันขับมันหลอมไปขับรถเอา
เออเออ
รถยีเลื่อนเข้ามาทางนี้ยามมันเสีย
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า
กุญแจรถพ่อมัน
เจอกันคลิปหน้าจ้า แม่หนึ่งวันบ่ไปไหม
หาเงินไป หาเงิน